เดี๋ยววิ่งทุกวันก็ จะลดเอง ตอนนี้จะไม่กินดึก แต่มื้อเย็นยังจะกินอยู่แต่รอบดึกไม่กิน เมื่อคืนก็อดได้อยู่แต่ว่าซุมื้อมาต้มมาม่ามื้อละสอง อีกสิบนาทีครับ วิ่งอีกสิบนาทีเดี๋ยวผมต้องออกไป ร้านอาหาร ซื้อหนึ่งจ้า อย่ารอแต่แจกบัตรหลายเอ่ย บ่มีการแจกดอกผู้ใดแจกบ่ให้แจกครับ รอบนี้ ถ้าใครจะสนับสนุน แจกบัตรสนับสนุนเป็นยอด สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน มาได้เลยแต่ไม่แจก ไม่เราทุกคนมัน ผมว่ามันบ่แพงเกินไปหรอกปีหนึ่งมีเทื่อเดียว ยินดีกับทุกเรื่องราวทุกๆอย่างจ้าขอบคุณครับ บอส สวมหมวกลายใบทั้งเจ้าของวงทั้งเจ้าของโรงแรมคาเฟ่ห้องประชุมไหนจะเป็นลูกชายแม่แตนสามีน้องแอนเป็นน้องเพชรน้องพลอย ซึ่งทำหน้าที่ได้ทุกบทบาทโอ้โห ก็ต้องจัดการเพราะว่าเรา เลือกเราได้ทำแล้ว ทำให้ดีที่สุดผมก็คิดว่าผมน่าจะ พอแล้ว พอดีกับ พอดีกับคนหนึ่งคน ที่จะสามารถรับผิดชอบได้ ถ้าเฮ็ดหลายอย่างไปอีกกว่านี้มันก็สิ อาจสิ บ่ดีเท่าที่ควร อันนี้มันน่าจะพอดีกับศักยภาพทางด้าน ร่างกายจิตใจสมองของเรา นะครับ มีวงที่ต้องดูแลสองวง คือวงใจเกินร้อยอรดีแบนด์ มีโรงแรมมีห้องประชุมมีร้านอาหาร ส่วนพวกบ้านเช่าต่างๆมันไม่ได้ยากครับถึงเวลาเราก็ เราเปิดเป็นบริษัทอยู่แล้ว ถึงเวลาเขาก็ตามเก็บเงิน ก็เข้าบริษัท มันก็หมุนเวียน ตอนนี้ เงินใช้ส่วนตัวผม ต้อง คือผมเปิดบริษัทใหม่แยกเอาหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยมา มาจัดการเปิดบัญชีบริษัทใหม่ ฉะนั้นพวกค่าใช้จ่ายส่วนตัว ก็โอนออกจากบริษัททั้งหมด โอนออกจากระบบ Anywhere แล้วทีนี้มันก็จะยุ่งยากนิดนึงคือมัน มันทำรายการแล้วก็อนุมัติรายการมันสิบคือการใช้แอปพลิเคชัน อ่า banking ต่างๆที่โอน พิมพ์ยอดพิมพ์หมายเลขบัญชีสแกนหน้าโอนได้เลย คือมันจะหลายขั้นตอน มันอาจจะช้าหน่อยแต่มันก็ชัวร์เราจะได้รู้ว่า รายได้เราจริงๆแล้วเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ ลงทุนไปเท่าไหร่ แม้กระทั่งค่ากินข้าวค่าน้ำมันค่าอะไรเนี่ย ก็สามารถ ทำเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้นะครับก็ มันเป็น มัน มันแยกออกมาเปิดตั้งหากแล้วนะครับ ผมก็สิได้รู้ขึ้นกันแหละว่า ชีวิตผมในแต่ละเดือนเนี่ย ทำรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ หักค่าใช้จ่ายหัก ต้นทุนไปเท่าไหร่แล้วเหลือกำไรจริงๆเท่าไหร่ บางคนนั่น บางคน กลัวเรื่อง เอาเงินเข้าบัญชีกลัวเรื่องการเปิดบริษัทแล้ว ทำเอกสารไม่ดีไม่รู้ภาษีแล้วกลัวโดนภาษี ไม่ครับ เรา เราก็ต้องศึกษาแล้วเราก็ต้องทำผมว่ามันดีต่างหากมันดีมันเป็นข้อดีคือเขา ถามชัดเจน มีหลักฐานมีเอกสารหมด